เนี่ยต่อได้หลายนะ
ยกขึ้นมันพลิกไปแล้ว ยกขึ้นมันพลิกไปเลยแหละนี่
เอาคนหลายๆคนอยู่มัน
เอออยู่ทั้งนั้นก็อยู่ทั้งนี้ก็ดึงเลย
คนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel
เห็นบ่
แนะนำสิลงพี่เด้อรถสิลงมาทั้งพี่เด้อ
ลองเด้อบ่อยู่
รถสิลงมาทั้งพี่เด้อ
เอาไปเลย
บ่มาบ่
เอาอยู่มาอยู่มาอยู่มา
โอ้ย ระวังเด้อระวังเด้อเทียมพลิกไปทางนั้น
วันบุ่มของมาครับบุ่มของมาน้ำบุ่มของมา
เฮ้ย โอ้ยเหยียบตีนเอา โอ้ยทางไหนบัว
สั่นหัวจะบ่เขา เออน่ะมาแล้ว
เอาเพียง
แมนแมน
เดี๋ยวแก้ว
รถบุ่มลงครับ วิ่งมาหาทั้งนี้ไหมวิ่งมาหาผมอีก
มันอยู่ไทยไปหมด
ระวังเด้อ
ดูพี่ขึ้นไปดูเขามันบ่ถนัดได้แล้วเนี่ย
ขึ้นมาพี่ขึ้นมาทางพี่
บังคับกัน
เออขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่
ลงไปก็ต่ำบ่มีหยัง ระวังเด้อ ระวังเด้อมันสิปีนนะมันสิปีน
ตัวนั่นน่ะขึ้นมาตัวนั่นน่ะ
ฟังครับฟัง อยู่วิ่งบุ่มไปนี่นะไอ้ วิ่งบุ่มไปข้างบนได้ปะ
ไม่แน่มือจ้อยกันเนาะ
เออ
วิ่งบุ่มแค่ทางหัวรถ
เอาพริกไว้เนี่ย
ระวังเด้อ
ว่าให้นานไปเลยอยู่ไทยไปตรงต่อเลย
เขาเจ้าสิเลี้ยงไว้พ้น เลี้ยงไว้พ้น
เอาเบี้ยนเลย ตรงให้มันขามห้องไปเลย
ว่าอันเลี้ยงมันสิเนี่ย
ไปคุณนะ เอา ไปเลย ให้มันขามห้องไปเลยให้มันขามห้องไป
ไปเลี้ยงไปมาเนี่ย
บ่ให้มันหดได้บวมเข้าไปให้มันขามห้อง
วางเลยวางเลย
นี่ละนี่นะครับ
วางเลย
เอาคือเอาขามห้อง ล้อหลังมันอยู่ลงนั่นเด้อ
อย่าดึงนะอย่าเพิ่งดึงครับ
บ่เอาล้อหลังขามห้องบ่ มันลงมาเด้อ สายโทรศัพท์ตก ก็เป็นหยัง ขาดดอก ไปบ่ได้
บ่อันนี้มาพี่เก็บเด้อ
สู้ได้สู้ได้สู้ได้
ต้องดึงทั้งพี่แม่
จะอยู่ทางไทยเด้อพญาสาย
เดี๋ยวเอานี่บ่กลับไปทั้งคุณบ่
เอาสเตย์ไหมนี่ ไป ไป
ไปนะ
อย่าไปรอดไกลรอดที่ต้องยังไงเนี่ย
จบ
พุ่มแล้วพุ่มเข้าไปแล้ว
นะผู้ใดก็นาวิทย์ไทยก็ตก ห้องนั่นแหละเนาะ
มันกระตก
มันกระลงอยู่แล้ว
เขายกไปเอาแล้วเขาเอาว่าดึงอันนี้
แล้วเองก็เจ้ามันเดิมเนี่ยอุ้มไทยอยู่ขึ้นไปเลยเนี่ย กันตกปุ๊บเลยเนี่ย
พุ่นว่าเจ็ดร้อย
กันสี่สี่โง่นะ ถ้ากันสี่โง่เนี่ย นี่กันสี่โง่เป็นอย่างนะถ้าตกปุ๊บนี่เรียบร้อย
อยู่เป็นฟ้องเป็นอยู่ได้ อยู่เป็นได้เพราะว่ารถมันไปได้ ถอยหลังเรื่อยๆแล้วรถ
นี่แล้วมันขึ้นได้ท่านี่แล้วผ่านแล้ว
นั่นแหละเซ็นเชื่อ ไปเซ็นให้ผมสิ ปิดถนนเลย บัดนี้ เนี่ยมาแต่ทั้งคนเนี่ย ได้ใจ บัดนี้
เดี๋ยว
แต่ทีนี้ เขาไปยึด ไปผ่านเลยนะ
ตำรวจที่เนี่ย
ผู้ตำรวจ
ได้เงี้ยยังครับ
เฮียบีครับ
เงี้ยยังครับ
เบียดแจ๊ก บีดแจ๊ก
ปากท่อ
ไว้เรียบร้อยเลยนางก็ขึ้นรถมันบ่ล่ะ คนที่มันยกยังไง
บ่เอาเพ่นแม่ยกกันนี่ร้อยให้นามันร้อยไปแม่
ว่าเพียงแต่กันสี่เสีย ช่วงล่างมันบ่ขึ้น แต่ ซุ่มนี่ ซื้อกาบมาใส่ใบรถบ่ต้องเคาะ ตัวแม่นมันไหล
บ่ยกบ่ลากเอาเลยบ่
เรียนไปซื้ออยู่เดียว
ฮะ ลากเอาเลยบ่ ยกข้างหน้าไหม
เอาข้างเดินหน้าเพราะว่าด้านหลังมันได้ตกปุ๊บนะเพราะว่าหน้ามันขึ้นเรื่อยๆนะ บ่หน้ามัน
ยกแล้วยกแล้วมันก็ยกซื่อๆมันก็ไปบ่ได้คือเขา
ไปบ่ได้
มันน่ะมันกัดเคลื่อนบ่ได้เนาะก็อยู่ซ้ำนั่นเนาะที่ไปไหน
อ๋อมันหดบ่ได้
หดได้อยู่แต่ว่ามันถึงบ่ไปซ้ำสิหดไป
เอายกหลังก็ซ้ำไอ้ดึงเลยเนาะ ก็หดภูมิเข้าไปก็
เบาเบาเบา
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปบังคับพวงมาลัยนั่นน่ะ
พวงมาลัยก่อน
ขึ้นไปเลยคนน่ะเข้าไปเลย
โอ้
เข้าไปหมุนพวงมาลัยนั่นน่ะ
สตาร์ทได้บ่
บ่ต้องสตาร์ท
หมุนล้อไป
ไปจับ ต้องหันปิดกุญแจมันค่อยหมุนได้
ไปยันช่วงล่างมันหากันยัน
ฮะ
มันกดนะ
ยายน้อม500,000เตี่ยว่าบ่ได้ว่ะ บ่ได้ซ้ำไปแล้ว <laughs>